จะดีแค่ไหนครับ ถ้ามันมีพิมพ์เขียวด้าน Productivity ที่สามารถเปลี่ยนวิธีทำงานแล้วก็วิธีใช้ชีวิตของเราไปได้เลย วันนี้เราจะมาถอดรหัสกฎง่ายๆ แต่โคตรทรงพลัง ที่จะช่วยให้เราสร้างผลลัพธ์ได้แบบมหาศาล ด้วยการใช้ความพยายามที่น้อยลงแบบไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับ น่าจะเป็นความรู้สึกที่หลาย ๆ คนคุ้นเคยกันดีเลยใช่ไหมครับไอความรู้สึกที่ว่าเราติดอยู่ในกับดักของคำว่ายุ่งนะครับ คือทำนู่นทำนี่เยอะแยะไปหมดเลยนะ แต่พอหมดวันปุ๊บ กลับมาดู อ้าว เป้าหมายสำคัญสำคัญของเรามันไม่ขยับไปไหนเลย คือสังคมมักจะสอนให้เราเชื่อว่า เฮ้ย ต้องทำงานหนักสิถึงจะสำเร็จ แต่ถ้ามันมีวิธีที่มันฉลาดกว่านั้นล่ะครับ เอาล่ะครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่า คำตอบของปัญหานี้เนี่ย มันซ่อนอยู่ในหลักการที่เรียกว่า กฎของพาเรโตครับ หรือที่หลายคนน่าจะรู้จักกันดีในชื่อ หลักการ แปดสิบ ยี่สิบ นี่แหละครับ คือวิธีที่จะช่วยให้เราทำงานอย่างฉลาดขึ้น ไม่ใช่แค่ทำงานหนักขึ้นอย่างเดียว เรื่องของเรื่องมันเริ่มต้นจากนักเศรษฐศาสตร์ชาวอิตาลีคนหนึ่งครับ ชื่อว่าวิลเฟรโด พาเรโต คือเขาไปสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่มันน่าทึ่งมากๆเลย เขาพบว่าเออผลลัพธ์ส่วนใหญ่มันมักจะมาจากสาเหตุหรือว่าการลงมือทำแค่ส่วนน้อยนิดเดียวเอง พูดง่ายๆเลยก็คือ ไม่ใช่ว่าทุกอย่างที่เราทำลงไปเนี่ย มันจะให้ผลลัพธ์ที่เท่ากันนะครับ และนี่แหละครับ คือหัวใจของหลักการนี้เลย ลองนึกภาพตามนะครับ ความพยายามส่วนใหญ่ที่เราทุ่มลงไปเนี่ย อาจจะให้ผลลัพธ์กลับมานิดเดียว แต่ในทางกลับกัน ความพยายามแค่หยิบมือ กลับสามารถสร้างผลกระทบที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดได้ นี่แหละครับ คือความไม่สมดุลที่เราต้องพยายามตามหาให้เจอ อ้อแล้วก็มีจุดหนึ่งที่ต้องเข้าใจให้ชัดๆเลยนะครับ คือไอ้ตัวเลข แปดสิบ กับ ยี่สิบ เนี่ย มันไม่ใช่กฎที่แบบเป๊ะๆตายตัวนะ บางทีมันอาจจะเป็น เจ็ดสิบ สามสิบ หรือ เก้าสิบ สิบ ก็ได้ ไม่สำคัญเลย หัวใจของมันจริง ๆ ก็คือการยอมรับว่าผลลัพธ์กับการกระทำเนี่ย มันมีความไม่สมดุลกันอย่างมหาศาลอยู่เสมอ พอเรา get ไอเดียหลักๆ แล้วเนี่ย ทีนี้ลองมาดูกันครับว่าจริง ๆ แล้วกฎนี้มันไม่ได้เป็นแค่ทฤษฎีทางธุรกิจที่ดูไกลตัวเลยนะ แต่มันเป็น pattern ที่ซ่อนอยู่ในแทบจะทุกมิติของชีวิตเราเลยทีเดียว ในโลกธุรกิจนี่คือเห็นภาพชัดมากเลยครับ ลองนึกถึงบริษัทที่มีสินค้าเป็นร้อยๆ อย่างดูสิครับ แต่เชื่อไหมว่ากำไร แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะมาจากสินค้าฮีโร่แค่ไม่กี่ตัวเอง หรือว่ายอดขายส่วนใหญ่ก็มาจากลูกค้ารายใหญ่ๆ เจ้าประจำเพียงหยิบมือ เนี่ยแหละครับ คือจุดที่ถ้าเราโฟกัสให้ถูกที่นะ โอ้โห มันสร้างการเติบโตได้แบบมหาศาลเลย หรืออย่างเรื่องเรียน อันนี้ก็เหมือนกันเป๊ะเลยครับ คือแทนที่จะพยายามอ่านทุกหน้าจำทุกตัวอักษรแบบเอาเป็นเอาตายเนี่ย ลองมองหาบทเรียนหรือว่าคอนเซปต์หลักๆ ที่เป็นหัวใจของวิชานั้นๆ ดูสิครับ ซึ่งมันอาจจะเป็นแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเนื้อหาทั้งหมดเองนะ แล้วการทุ่มเทกับส่วนนี้เนี่ย แม่มันมักจะให้ผลลัพธ์ตอนสอบที่ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าการอ่านหนังสืออย่างชาญฉลาด เอาจริง ๆ นะครับ เรื่องนี้มันใกล้ตัวกว่าที่เราคิดมาก ๆ เลย ลองเปิดตู้เสื้อผ้าดูตอนนี้เลยก็ได้ จริงไหมครับ ว่าเราใส่เสื้อผ้าตัวโปรดๆอยู่ไม่กี่ตัว หรือลองหยิบมือถือขึ้นมาดูสิครับ มีแอปเป็นร้อยเลยนะ แต่ที่เราใช้ประจำจริงๆเนี่ยมีกี่แอป เห็นไหมครับว่ากฎ แปดสิบ ต่อ ยี่สิบ เนี่ย มันซ่อนอยู่ในชีวิตเราตลอดเวลาเลย เพื่อจะคอยบอกใบ้เราว่า อะไรกันแน่ คือสิ่งที่สำคัญจริง ๆ โอเค พอเราเห็นแล้วว่ากฎนี้มันทำงานยังไงเนี่ย ทีนี้ได้เวลาเปลี่ยนจากความเข้าใจในทฤษฎี ไปสู่การลงมือทำจริงๆกันแล้วครับ เพราะว่าพลังที่แท้จริงของมันเนี่ย มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราเอามันมาปรับใช้กับเป้าหมายของเราเองนี่แหละ วิธีการนั่นเหรอครับ ง่ายแบบไม่น่าเชื่อเลย มีแค่สาม step เท่านั้นเองครับ ขั้นแรกเลยนะ ระบุครับ คือ list ทุกอย่างทุกกิจกรรมที่เกี่ยวกับเป้าหมายของเราออกมาให้หมดก่อน ต่อมาขั้นที่ สอง วัดผล คือมันนั่งวิเคราะห์ดูเลยว่า ใน list นั้นน่ะ กิจกรรมไหนที่มันสร้างผลลัพธ์ได้มากที่สุด อย่างเช่น เราอาจจะพบว่า เฮ้ย การโทรหาลูกค้าเก่านี่หว่า ที่เราใช้เวลาทำแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่มันกลับสร้างยอดขายได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ และสุดท้ายครับ ขั้นที่สำคัญที่สุดเลย โฟกัสครับ ทุ่มเทพลังงานทั้งหมดไปที่ไอ้กิจกรรม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ ส่วนงานอื่น ๆ ที่มันให้ผลน้อย ก็ลดทอนมันลงไปซะ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าหัวใจของเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ย มันไม่ใช่แค่เทคนิคการทำงานทั่ว ๆ ไปเลยนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนวิธีคิดของเราใหม่ทั้งหมดเลย คือการหันมาถามตัวเองอยู่เสมอๆว่า อะไรกันแน่ที่มันสำคัญอย่างแท้จริง และนี่คือปรัชญาที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ มันไม่ใช่การทำน้อยลงเพื่อที่เราจะขี้เกียจ แต่คือการทำในสิ่งที่ไม่สำคัญให้น้อยลง เพื่อที่จะได้ทุ่มเททำในสิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริงให้มากขึ้น มันคือพิมพ์เขียวสู่การทำงานอย่างชาญฉลาดเลยนะ ที่จะช่วยปลดล็อกทั้งเวลาและศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา เพื่อให้เราเลือกทุ่มเทพลังงานไปในจุดที่มันสร้างความเปลี่ยนแปลงได้มากที่สุดจริง ๆ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามสำคัญข้อนี้ไว้ให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับ เมื่อเรามองไปที่เป้าหมายในชีวิตตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวก็ตาม อะไรคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่สำคัญที่สุด ที่จะสร้างผลลัพธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับชีวิตของเราได้ เพราะว่าการค้นหาสิ่งนั้นให้เจอ มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในชีวิตเลยก็เป็นได้ครับ